สาเหตุปิดตำนาน 75 ปี โรงเรียนวรรณวิทย์กลางสุขุมวิทจากกรณีแฟนเพจศิษย์เก่าโรงเรียนวรรณวิทย์ได้ประกาศข่าวการปิดตัวของโรงเรียนวรรณวิทย์สถานศึกษาดังย่านสุขุมวิทที่ก่อตั้งมาเป็นเวลา 75 ปี โดยจะยุติการสอนในภาคเรียนนี้ และจะมีการจัดงานสิ้นเสียงระฆังวรรณวิทย์ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงเรียนวรรณวิทย์สุขุมวิทซอย 8 สำหรับสาเหตุการปิดตัว เนื่องจากประสบปัญหาขาดทุนมาตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมาจำนวนนักเรียนลดลงเรื่อยๆ และจากการแพร่กระจายของโควิดทำให้ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้มีฐานะดีได้รับผลกระทบมีการค้างค่าจ่ายค่าเล่าเรียน โรงเรียนวรรณวิทย์ก่อตั้งโดยหม่อมผิว สุขสวัสดิ์ณอยุธยา เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2489 ที่เรือนไม้ชั้นเดียวในซอยสุขุมวิท 4 ถนนสุขุมวิทหรือซอยสมาหาร โรงเรียนวรรณวิทย์ในระยะเริ่มแรกก่อตั้งมีนักเรียนเพียงแค่ 7 คนเท่านั้นหม่อมผิวเป็นครูใหญ่เองสั่งสอนอบรมนักเรียนด้วยตนเองโดยมีความมุ่งมั่นที่จะให้เป็นสถานศึกษาที่ให้ทั้งวิชาความรู้รวมทั้งอบรมสั่งสอนศีลธรรมจรรยาขนบประเพณีและพละศึกษาไปด้วยปัจจุบันมีหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์อายุ 101 ปีเป็นครูใหญ่ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ